สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคุมและดูแลเรื่องการลดน้ำหนัก S Factor สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดย S Factor นะผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคุณผู้ชมนะฮะล้างพิษภายในร่างกายของเรา ปัจจุบันต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราทานพวกอาหารต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไปสะสมตามลำไส้
อืม อืม
วันนี้มาแล้วนะคุณผู้ชมนะในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ดีท็อกล้างพิษนะคุณผู้ชมนะนั่นก็คือ S Factor นั่นเองรสแอปเปิลเขียวนะฮะ
ครับ
อ
กลิ่นแอปเปิลื
อืม
ม
เขียวหอมอร่อยนะฮะและที่สำคัญจะล้างเขาเรียกว่าทำความสะอาดลำไส้ของคุณเนี่ยนะฮะได้อย่างสะอาดด้วยและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเวลาคุณรับประทานสิ่งดีๆเข้าไปมันจะซึมซับเร็วด้วยนะฮะ
หอม ครับ โอ้ยดีเลยนะครับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับหนึ่ง
อืม
อืม
กล่องเนี่ยสามสิบซองนะครับราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะแล้ววันนี้ซื้อสองกล่องนะครับจาก
ค่ะ
ห้าพัน บาทพิเศษเหลือเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นประหยัดไปเลย
โอ
ห้นึ่งพัน บาทนะครับสนใจก็โทรได้เลยกับ
ค่ะ
S Factor นะครับ ศูนย์ เก้าศูนย์
อืม
ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม นะครับ
ค่ะ
อ้าวนะฮะนิตยสาร TIME นะฮะยกให้ BTS นะฮะเป็นผู้สร้างความบันเทิงนะฮะก็คือปีที่ผ่านมานะ
อืม
ใช่แล
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบ
้วใช่ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะสำหรับวง BTS แล้วก็สำหรับนะคะแฟนๆนะคะอาร์มี่นั่นเองค่ะ คือตอนนี้เนี่ยทางด้านของนิตยสาร TIME นะคะ เป็นนิตยสารชื่อดังของทางสหรัฐเขาออกมาประกาศรางวัล Entertainer of the Year ปี สองพันยี่สิบ นะคะ หรือว่าศิลปินแห่งปี สองพันยี่สิบ โดยตำแหน่งในปีนี้ก็ตกเป็นของนี่เลย เจ็ด หนุ่มวง BTS นะคะ เป็นศิลปินบอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้ BTS เนี่ยเขาเป็นวงบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกจากเกาหลีใต้ที่เขามีการเดบิวต์เมื่อปี สองพันสิบสาม มีสมาชิกทั้งหมด
ฮะ
เจ็ด คนด้วยกันนะคะ มี อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาเป็น leader ของวง แล้วก็มีชูก้า จีมิน วี จองกุ๊ก เจโฮป แล้วก็จินนะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้ทั้ง เจ็ด หนุ่มเขาก็ได้มีการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆ มากมายเลย ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ลำบากของเขานะ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามา แต่ว่าด้วยกำลังใจจากอาร์มี่ อาร์มี่เนี่ยเป็นชื่อเรียกของแฟนคลับของวง BTS นั่นเองนะคะ
ฮะ
ก็เลยทำให้หนุ่มๆทั้ง เจ็ด คนสามารถทำลายสถิติมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเปิดตัวอัลบั้ม Map of the Soul นะคะกับเพลง On อันนี้เนี่ยขึ้นติดอันดับที่สี่บน
อืม โอ้ อันนี้ดังมาก
อืม
Billboard Hot เลยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีการบริจาคเงินกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อร่วมเคลื่อนไหวใน Black Lives Matter รวมไปถึงเป็นศิลปินจากเกาหลีใต้วงแรกเลยนะ ที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งบน Billboard Hot ร้อยเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นการเป็นศิลปินจากเกาหลีใต้วงแรกที่เข้าชิงรางวัล Grammy Awards ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ในสาขา Best Pop Duo and Group นะคะ Performance นั่นเอง ทางด้านของ
อืม
leader วงนะเขาก็มีการพูดผ่านด้านวิดีโอนะถึงเรื่องราวของพวกเขาในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลก รวมไปถึงการขึ้นอันดับหนึ่งของ Billboard Hot ร้อยด้วยนะคะ จีมินเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขามีความหวังแล้วก็มีความสุขในปีนี้ก็คือแฟนๆ แล้วก็ member ทุกคนนั่นเองค่ะ
อืมนะฮ
อืม
อื
ะเป็นไงบ้างคะ
มถึงแม้จะเจอว่าโควิด แต่ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จเนาะแม่
ใช่ฮะนะ
อ่า
อืม
ฮะ
อ่าจาก BTS ไปแล้วส่วนอีกคนหนึ่งที่นิตยสาร TIME ยกให้เป็นเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลละกันในปีสองพัน
ฮะ
ค่ะ
ยี่สิบ ก็คือโจไบเดนนะ
เอาไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์เหรอ
อ๋อ
อ่าไม่ใช่คุณแม่ เอาปีนี้สิ
<laughs>
อ่ะก็โดนัลด์ทรัมป์ก็อยู่ปีที่แล้วไง
ตอนแรก ไม่ได้ก่อนหน้านั้นจะเป็นทรัมป์ก็ได้ก็โจไบเดนเขาได้นี่ไงประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐ
อ๋
อ่าปีนี้เขาก็เลยได
แล้วก็
้
อ
รองประธานาธิบดีหญิงคนใหม่คุณอ่าเป็นสวคามาร่าเคริสนะฮะเออไม่ใช่มาคาร่านะอ่า
อืม คามาล่า
เออเป็นคา
เขาชื่ออะไรนะสวชื่ออะไรนะ
คามาลาแฮร์ริส
อ๋อ
อ๋
อ่า
คามาล่าไม่ใช่มัสคาร่าแฮร์ริส
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับได้รับจากนิตยสาร
อืมมาแล้วมาแล้ว
TIME เนี่ยนะฮะเป็นบุคคลแห่งปีตอนปี
อ่า
สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะซึ่งเว็บไซต์นี้ก็ได้ประกาศคัดเลือกบุคคลแห่งปีโดยระบุว่าอดีตรองประธานาธิบดีสายเดโมแครตนะครับแล้วก็สวหญิงจากรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยนำเสนอการปฏิรูปเกี่ยวกับการฟื้นฟูแล้วก็จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่สหรัฐอเมริกาครับซึ่งแน่นอนว่าบรรณาธิการใหญ่แล้วก็ ซี อี โอ ของ TIME เองเนี่ยมีการยกย่องผู้ชนะศึกเลือกตั้งนะฮะสองคนนี้ว่ามีส่วนเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของอเมริกันเป็นอย่างมากโดยแสดงให้เห็นว่าเป็นพระแห่งความเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่งกับความโกรธกริ้วแห่งการแบ่งแยกนะฮะและก็แบ่งปันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิสัยทัศน์แห่งการเยียวยาที่โลกกำลังเศร้าอยู่ตอนนี้ซึ่งหลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ให้ความเห็นอกเห็นใจในเรื่องของโควิด สิบเก้า มาก
ฮ่าฮ่า
อืม
เพราะว่าตอนที่เลือกตั้งกันเห็นไหมฮะ
ฮ่า
อืม
มีการเปรียบเทียบกันระหว่างโจไบเดน่กับโดนัลด์ทรัมป์คือมัน
ใช นโยบายต่างกันมากคนละ
ต่างกันแบบคนละ
ฮ่า
โลก
คนละโลกเลย
อืม
แล้ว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 หนูเลือกของเลือกใครคะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเหรอฮะ
ฮ่า
เอาให้กำลังใจใครดีกว่าใช่ไหม
เลือกใครตอนนั้นน่ะ
เลือกเอ่อของบ้านเราเหรอ
ของไม่ใช่ของโจ
อ๋อ
ของบ้าน
ไบเดนกับท
เหรอ
เขา
ก็ไม่ได้เป็นคนสหรัฐจะไปเลือกได้ไงล่ะคุณแม่
รัมป์ ไม่ตัวเราก็สามารถที่จะเลือก
หมายถึงว่าเชียร์ใคร
เลือกในใจใช่ไหม
เออ
เออ
เลือกนี่ไงโจไบเดน
อื
เพราะว่านโยบายเขาใช่
ม
นโยบายเขาดี
ไหม
มี
อืม
ตอนแรกก็
มีนโยบายอะไรบ้างที่บอกว่านโยบายเขาดีอ่ะ
หนึ่งคือเรื่องของการเยียวยาโควิด สิบเก้าเขาจะเข้าทั่ว
แล้วก็
อืม
เรื่องของเชื้อชาติอืม
ถึง เรื่องเชื้อชาติเขาจะไม่มีการแบ่งแยกสาธารณูปโภคเขาจะดีหมดยกระดับหมดแล้วก็เปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืมใช่
อืม
แล้วก็ใครที่เป็น
ทรัพยากรธรรมชาติด้วย
เอ่อเรื่องของระหว่างประเทศที่เคยมีปัญหากันระหว่างประเทศเขาก็จะล้มเลิกทั้งหมดไม่มีการแบ่งแยกไม่มีกำแพง
อื ม
อืม เมื่อกี้แม่บอกว่าโจไบเดนเขาฟันสวยใช่ไหมเนาะฟันเขาสวยมากเลย
อืม ฟันสวย ฟันเขาเขาอ่าตอนเขาเป็นไอ้นี่ค่ะสมัยตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กติดอ่างนะฮะ
เอาเหรอ
อืม
เป็นเด็กติดอ่างค่ะแล้วก็ตอนหลังนี่ก็เปลี่ยนตัวเองมาแล้วก็ตอนหลังมาเล่นการเมืองท้องถิ่นนะฮะแล้วก็
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ก้าวขึ้นมาเป็น step step นะฮะเคยมีลูกด้วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วตอนหลังก็แต่งงานกับภรรยาคนใหม่นะฮะ
อืม อ๋อ
อ่
แล้วก็มี
ค่ะ
า
รู้สึกว่าจะมีลูกอีกคนหนึ่งนั้นหรือสองคนพี่เต๋าจำไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็เขาเป็นคนที่คนอเมริกันเนี่ยเลือกเยอะมากเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เป็นคนเก่งเป็นมหาเศรษฐีมาก่อนแต่
อืม อืม
อ่า
ว่า นโยบายของของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดโต่งไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ทำให้คนอเมริกันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเค
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เลย
อืมอืมอืม
แล้วก็ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีหรือผู้นำไม่ควรติดนะฮะแต่โดนัลด์ทรัมป์กับกับเมียก็ดันติดนะฮะ
ค่ะ ติด
ก็ใช่ไง
แต่เขาบอกว่าดีนะแม่จะได้ไม่ติดอีกเขาบอกงี้
มันมัน โควิดเนี่ยเขาไม่ใช่อีสุกอีใส นะฮะ
<laughs>
มันจะไม่ติดอีกเหรอ
เขาบอกว่า
ติด รอบสองเขาติดกันให้เต็มหมด
มันได้เขาบอกว่าภูมิคุ้มกันจะได้แข็ง
เหรอ
อ่ะ
แรง
คะ
ตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนเลยจ้ะตอนที่เขาเป็นน่ะ
อืม
อ๋
โอ้
เออวัคซีน
อ
ก็ใช่ไง
เพิ่งมาเนี่ยไง
สรุปหายหรือยังตอนนี้
เออ
หายก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เขาหายแล้วเขารีบออกมาก่อนเลยเออแล้วก็ตอน
หายสนิทหรือยัง
หายจริงเหรอคุณแม่
ตอนโดนัลด์ทรัมป์หาเสียงเขาเต้นด้วยนะ
โอ้
เออ
เออเต้นเต้นอะไรก็ไม่รู้ว่าเออ
เออ
ชอบมากเลย
<laughs>
เรียกคะแนนเสียงไง
โดนัลด์ทรัมป์เหมาะกับการทำมิสยูนิเวิร์สค่ะไม่เหมาะกับการมาเป็นประธานาธิบดีค่ะ
จริงเหรอแม่
อุ้ยถ้าเขาไป
ใช่
หนูเห็นเออเออ
เป็นแบบถ้าเขาเลื่อนขั้นมาเป็นแบบคนจัดจริงๆอ่ะ
เพราะเขาเป็นคนจัดมาก่อน
อ่า
เขาเป็นคนจัดตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
มีคนสร้างรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นรูปแม่เห็นหรือยัง
อ่า
ยัง
ที่โดนัลด์ทรัมป์เขาแบบอยู่บนโต๊ะแล้วก็บนโต๊ะจะมีนางงามอะแล้วเราก็
อืมอืม
เออ
หยิบขานางงามสองข้างแม่เห็นหรือยังอะ
ยังยัง
ยกเหรอยกเหรอ
ไม่ใช่ยกนางนางงามมานอนอยู่ที่โต๊ะ
เออ
<laughs> แล้วคือโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำท่าอะไรสักอย่างหนึงแล้วก็จับขา
เออ
อ๋อ
ไปดูเองไปดู
ทำท่าอะไร
ไปดูเองนะ
เอง
อ๋อเหรอ
ฮะอ่ะนะหมดแค่นี้ใช่ไหมฮะ
หมดแล
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมนะมีอะไรดีๆมาติดตามด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะนี่เลย
้ว
S Factor นะฮะ
ครับ
ดีท็อกล้างพิษนะด้วยกลิ่นของแอปเปิลนะคุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าสารสกัดตัวนี้เนี่ยอร่อยมาก
อืม
หลายคนบอกว่าทำไมตัวดีท็อกของที่นี่ทำไมมันแปลกแตกต่างจากที่อื่นนะเขาจะสกัดจากแอปเปิลเขียวนะรสชาติอร่อยแล้วก็เวลามันล้างพิษดีท็อกเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะรู้สึกสบายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่สบายยังไงต้อง
อืม โอ้ อืม
อ่า
ลองนะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้หนึ่งกล่องสามสิบซองราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้ซื้อสองกล่องจากปกติรวมแล้วทั้งหมด ห้าพัน บาทพิเศษราคาโปรโมชั่น สี่พัน บาทเท่านั้นลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะฮะใครสนใจ S Factor สามารถโทรมาได้เลยเบอร์ไหนจ้าน้องจอยจ้า
เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สามค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะผู้ชายที่หล่อที่สุดและผู้หญิงที่สวยที่สุดในทวีปเอเชียนะจะมีใครบ้างต้องติดตามจะมีคนไทยบ้างไหมต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ อ๋อ
ค่ะ